ต่อมาครับดูตัวอย่างของการเลือกซื้อเครื่องปรุงรสนะครับที่ใช้ในการประกอบอาหารครับเครื่องปรุงรสคืออะไรครับเครื่องปรุงรสก็หมายถึงสิ่งที่ใช้ปรุงแต่งรสครับแล้วก็กลิ่นของอาหารมีทั้งของแห้งนะครับของเหลวใช้ในปริมาณที่ทำไมครับไม่มากนักนะครับเพื่อให้อาหารมีรสชาติและกลิ่นที่ดีขึ้นนะครับแต่ไม่ควรรับประทานอาหาร รับประทานที่มันมากเกินไปนะครับเพราะจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆได้นะครับ ต่อมาครับเครื่องปรุงรสที่ใช้ในการประกอบอาหารนะครับ อย่างเช่นรสเปรี้ยวครับมีอะไรบ้างอย่างเช่น น้ำส้มสายชูครับน้ำมะขามเปียกน้ำมะนาวนี่ก็จะให้รสชาติที่เปรี้ยวนะครับต่อมาครับรสชาติที่เค็มก็อย่างเช่นเกลือนะครับน้ำปลานะครับ ซอสถั่วเหลืองซีอิ๊วขาวเต้าเจี้ยวซอสหอยนางรมเป็นต้นนะครับ ต่อมาครับรสหวานนะครับ เช่นน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะครับ ต่อมาครับเครื่องเทศครับเช่น อบเชยก้านพลูพริกไทยจะช่วยให้อาหารมีกลิ่นหอมมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงรสที่ใช้ในการประกอบอาหารครับ